สวัสดีครับ ผม Rachata Wongsabunno สอบข้อหนึ่งวันนี้จะมาทำงานที่หนึ่ง while นะครับ หลักการทำงานนะครับ ให้หลอดไฟตัวดวงที่หนึ่งติดหนึ่งกับสามติดสองกับสี่ดับ แล้วก็ให้ สองกับสี่ติดหนึ่งกับสามดับจำนวนสิบครั้งนะครับ
นี่ก็คือเบอร์อะไรวะหนึ่ง
นี่นะครับ
แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่
หมอก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมขอจบการทดลองไว้เท่านี้ครับ